เป็กครับทำอะไรอยู่ลูก
ทำการทำชุบแป้งทอดครับผักชุบแป้งทอด
เอา ผักชุบแป้งทอดมีอะไรมั้งครับ
แครอทและถั่วฝักยาว
เฮ้อแครอท
เอ้ย
ข้าวโพด
ข้าวโพดเอาใหม่เอาใหม่
อ่าอ่า ทำอะไรอยู่คะ
เร็วขอร้องขอร้อง
ไม่ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังทำผักชุบแป้งทอดครับ
ครับ อ่ามีอะไรมั่งครับ
ข้าวโพดกับถั่วฝักยาว
ครับ อ่า ใช้แป้งอะไรครับวันนี้
แป้งชุบแป้งทอด ปรุงรสสำเร็จ ครับ
ดียังไง
ลดอมน้ำมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าเร็วอมน้ำมันสามสิบเปอร์เซ็นต์เราไม่ใส่น้ำใช่ไหมนี่หอมไหมดมดิ
ใส่โซดา
ใส่โซดาแทน
หอม
ดมสิหอมไหม
หอม
ดม
หอมแล้ว
<laughs> โอเค คนแป้งกับน้ำโซดานะคะ
Oh my god.
มีพริกไทยมีสามเกลอหอมๆเนาะ
ครับ ได้แล้วนะ
ยังยัง
ยังไม่ได้ไม่ร้อนพอ
ยังลูกยัง
เอานะ
อืม
เออ ว้าว
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อุ้ย นี่แบบเป็นฟอง
มันยอดมาก
อืม
อ่าชิมกันไหมนี่
ชิมดิชิม ชิมชิมชิม
ร้อนร้อน
ต้องหาน้ำจิ้มอ่ะ มีน้ำจิ้มไหม น้ำจิ้ม
มีน้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มลูกชิ้น มีครบ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
มันจะเยอะไป
<laughs>
เลยทำให้มันเต็มได้
ก็นั่นแหละคลุกไปเลยลูก ให้มันทั่วๆ
เอาให้ทั่วเลย
มันต้องจุ่มลงไปเลยอะ
อืม จุ่มไปเลย
นี่นะคะ เราใช้รสดีอันนี้ ลดอมน้ำมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดโซเดียม
Uh-oh.
ก้น
ไฟแรงไปป่ะแอ๊ก
ไม่แรง
โอ้โหน้ำลาย หล่น
Oh my god.
ไปยิ้มหน่อยครับ
หันหน้าถ่ายมากเลยกากกากเต็มหม้อ แป้งเหลือเอาไงอะ
เหลือก็เหลือ เหลือก็ทิ้ง
ราดลงไปเลย
หน้าที่คุณคุณทำไว้ทำอะไรเนี่ย
ไม่ไม่ไม่นี่ฟ้าทำหน้าที่ไปเลย เดี๋ยวเราจะช่วยแม่ปูทำมันนี้ เดี๋ยวเราจะรอทอดไก่